อ่ะอ่ะอ่ะหยุดก่อนถ้าอยากขายโดยที่ไม่ต้องขาดทุนค่ะ ต้องรู้สิ่งนี้จ้ะคือค่าธรรมเนียมของที่จะไปลงขายใน Shopee ค่ะ ค่าธรรมเนียมแรกนะคะก็คือค่าธรรมเนียม การขาย กับ Shopee ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ รวม แวต ค่ะ และก็วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะ ปรับเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นสำหรับนอนมอนะคะ ถ้าเป็นมอแล้วเนี่ยนะคะ ก็ ปรับวันที่ สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ เมษายน จากเดิมนะคะที่เป็น เจ็ดจุดสี่เก้า รวม แวต นะคะ ก็จะปรับเป็น แปดจุดห้าหก รวม แวต ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็มีค่า ธุรกรรมทางด้านการเงินนะคะ หรือ payment fee เนี่ย อีก สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รวมแล้วนะคะ ก็คือจากเดิม นอนมอ เนี่ย จะเสียอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะกลายเป็นเสียรวมทั้งหมดนะคะ จะอยู่ที่ แปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าเป็นมอนะคะ จากเดิมนะคะ รวมกันเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะกลายเป็นวันที่ สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าร้านคุณนะคะ มีการสมัครแบบสิทธิพิเศษอื่นๆอีกนะคะ เช่น ค่าขนส่งโปรแกรมส่งฟรีนะคะ หรือว่าจะเป็นโค้ดโคตรคุ้ม หรือไลฟ์โหดนะคะ ก็จะมีเพิ่มเติมจากนี้ และถ้าคุณ support ค่าขนส่งให้กับลูกค้านะคะ ก็ เสียตามที่คุณ support เลยค่ะ ลองเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดไปคำนวณดูนะคะ และตั้งราคาให้เหมาะสมนะคะ จะได้ไม่ขาดทุนค่ะ